สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ รับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้เราพบเจอกันอย่าลืมที่จะกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้พวกเรามีโอกาสได้เรียนศาสนาไปพร้อมๆกัน เรื่องที่ต่อจาก ตอนที่แล้วนะครับเรื่องของเอาเราะห์ของ เพศชาย ที่เห็นตรงกันเลยก็คือทวารหนักทวารเบาอันนี้จำเป็นต้องปิดอยู่แล้ว นะ ส่วน สิ่งที่เห็นต่างกันอยู่ก็คือว่า สะดือ ขาอ่อนและก็หัวเข่า3เรื่อง นะ กลุ่มแรกบอกว่าไม่เป็นเอาเราะห์ แต่เวลาในหลักฐานที่ยกมาเนี่ยเป็นหลักฐานที่ไม่ได้เกี่ยวกับละหมาดนะ แต่มันคือเอาเราะห์เดียวกันนั่นแหละละหมาดกับนอกละหมาดก็เอาเราะห์เดียวกัน เหมือนกับคลุมหัวนั่นแหละพี่น้อง ผู้หญิงเนี่ยถ้าออกนอกบ้าน ต้อง ปกปิดทั้งหมดทั้งร่างกายยกเว้นใบหน้าและฝ่ามือ คราวนี้ผู้หญิงจะละหมาดในบ้าน ก็จะอ้างได้ไหมว่าโอ้ฉันละหมาดอยู่ในบ้านทำไมต้องปิดเอาเราะห์ด้วยอ่ะทำไมต้องปิดเอาเราะห์ด้วยล่ะ ต้องปิดเอาเราะห์เพราะมันเป็นเงื่อนไขในการละหมาด เข้าใจไหม ต่อให้ละหมาดกับภรรยาสามีภรรยาละหมาดด้วยกันเนี่ยภรรยาก็ต้องใส่ตะละกงละหมาด ใช่ไหมล่ะ แต่พอเวลาจะออกจากบ้านเนี่ย หรือมีคนอื่นที่ไม่ใช่มะฮรอมอยู่เนี่ย อันนี้ก็จำเป็นต้องปกปิดเอาเราะห์เช่นเดียวกัน นะ ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย คนที่ ไปทำงานนอกบ้าน ไปทำงานกับคนที่ไม่ใช่มะฮรอมแล้วก็ไม่ได้คุมฮิญาบ ไม่ได้ปกปิดเอาเราะห์พอถึงเวลาก็ปกปิดแสดงว่าเขาปกปิดเฉพาะตอนละหมาด ยังไม่ถูกทั้งหมดนะถามว่าละหมาดซ้อไหมซ้อ ดีไหมละหมาดใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ถามว่าแล้วในชีวิตประจำวัน ปิดไหมไม่ปิดก็จะบาปเรื่องนั้นไป เรื่องของการเปิดเอาเราะห์แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่นะพี่น้องไม่ใช่เรื่องเล็กนะนบีบอกว่าแม้ว่ากลิ่นสวรรค์มันจะ ขจรกระจายไปฟุ้งไปทั่วขนาดไหนเนี่ยผู้หญิงที่ เปิดเอาเราะห์ผู้หญิงที่แต่งตัว นะ ไม่เรียบร้อยตามหลักศาสนาเนี่ยนะ จะไม่ได้กลิ่น แปลว่าอะไรพี่น้อง ก็ไม่ได้เข้าสวรรค์แล้วไปไหนล่ะ วะอียาซุบิลละห์ ดังนั้นการคุมฮิญาบการแต่งกายเนี่ย เป็นเรื่องที่จำเป็นของมุสลิมะ และก็ไม่ได้เป็นเรื่องของการกดขี่ แล้วก็ทำให้สังคมของเราเนี่ยน่าอยู่ด้วยพี่น้อง ใช่ไหม ใครอ่ะพี่น้องคนใครที่ชอบ นะ ถามจริงๆนะพี่น้องเราเวลาเราเทียบอะไรเนี่ยนบีจะให้เทียบกับคนที่เรารัก ถ้าเรามีน้องสาวเรามีลูกสาวเนี่ยเราชอบให้ลูกสาวเราแต่งตัวโป๊ไหมพี่น้อง ชอบให้มีการแทะโลมจากผู้ชายไหม ไม่ชอบ เห็นไหม แต่ถามว่าถ้าเราไปมองคนอื่นเราไม่คิดอะไรหรอก เรื่องนี้ถ้ามันเกิดขึ้นกับคนอื่นโอ้ยก็เป็นเรื่องปกติจะบอกแบบนั้นแต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นกับคนที่เรารักปั๊บเนี่ยเราก็จะหวงขึ้นมาทันที ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องปลูกฝังกันนะโดยเฉพาะใครที่มีลูกสาว สามีที่ แต่งงานมีภรรยาก็ต้องดูแลรับผิดชอบภรรยา ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แต่งตัวเรียบร้อยอาจจะไม่ได้คุมหัวไม่ได้อะไรเนี่ย อันนั้นเป็นเรื่องก่อนหน้านี้แต่พอเวลาที่เราเป็นสามีเขาแล้วเนี่ยเป็นสามีเธอแล้วเนี่ยเราต้องอะไรต้องสอนต้องบอกต้องสั่งในสิ่งที่เป็นเรื่องศาสนาเพราะไม่งั้นเราบาปด้วย ภรรยาที่ไม่คุมฮิญาบออกนอกบ้าน สามีก็ไม่ได้เอารู้เอาชี้ไม่ได้สนใจอะไรเนี่ยใครบาปด้วยพี่น้องสามีบาปไปด้วยนะ ยกเว้นกรณีที่เขาแอบสามีจริงๆสามีไม่รู้เรื่องตอนออกจากปะออกไปก็เนี่ยยังคุมหัวอยู่ พอออกไปแป๊บนึงพอหัวหลุดไปแล้วเมื่อกี้ตอนมอไซค์ลมแรงไปหน่อย แล้วกลับมาบ้านก็มาเข้ามาก็คุมหัวนี่สามีไม่รู้ ถ้าไม่รู้แบบนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้ารู้ แต่งตัวออกไปจากบ้านก็เห็นอยู่เนี่ย แล้วก็เห็นดีเห็นงามด้วยอันนี้อันตรายมากหรือ ไม่ได้เห็นดีเห็นงามหรอกแต่ก็พูดอะไรไม่ได้เดี๋ยวโดนว่าโดนเอ็ดตกลงใครคุมใครเนี่ยพี่น้อง นะ ดังนั้น เรื่องตรงนี้ก็เตือนกันคราวนี้มาดูต่อหลักฐานกลุ่มแรกเนี่ยเขาบอกว่า เข่าขาอ่อนสะดือเนี่ยไม่เป็นเอาเราะก็ยกหลักฐานมา2เรื่องแล้วนะ เรื่องแรกก็คือวันที่นบีเนี่ย นั่งอยู่ในบ้านกับภรรยาของท่านก็คือท่านหญิงไอชา ท่านหญิงไอชาก็เล่าให้ฟังว่า พ่อก็คืออบูบักรเนี่ยมาหา ท่านนบีนบีก็ นั่งแล้วก็เห็นหัวเข่าอยู่นบีก็ไม่ได้ปิด ท่านอุมัรมานบีก็ไม่ได้ปิดพอท่านอุสมานมาท่านอุสมานเนี่ยท่านนบีก็ปิดหัวเข่าเลย นะหลังจากนั้น ท่านหญิงไอชาก็ถามผ่านไปละกลับไปละ ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะนบีก็บอกว่ายาไอชะอะลาอัสตะฮีมินรอจุลินวัลลอฮิอินนัลมะลาอิกะตะลาตัสตะฮีมินฮู โอ้ไอชาเอ๋ยขอสาบานต่ออัลลอฮ์ฉันจะไม่อายต่อผู้ที่แม้มาลาอิกะห์เนี่ยยังอายเขาได้อย่างไร นะ นี่ก็เป็นหลักฐานหนึ่งในความประเสริฐของท่านอุสมานบินอัฟฟานถึงความละอายของท่านนะครับ 2จากท่านอานัสรายงานว่านบีเนี่ยเคยถลกผ้านุ่งจนกระทั่งเห็นขาอ่อนในวันสงครามคอยบัต จนกระทั่งฉันเนี่ยเห็นขาอ่อนของท่านนบี นะ อันนี้หลักฐานที่สองตอนนี้อันแรกอยู่บ้านอันที่สองอะไรอยู่ในภาวะสงคราม อิบนุฮัซมินได้กล่าวว่าถือว่าเป็นการที่ถูกต้องที่ว่าขาอ่อนไม่เป็นเอาเราะห์หากว่ามันเป็นเอาเราะห์แล้วอัลลอฮ์อัซซะวะญัล จะไม่ทรงให้ขาอ่อน เปิดออกแก่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้ปราศจากมลทินผู้ได้รับการคุ้มครองให้รอดพ้นความผิด เยี่ยงมนุษย์ ในสภาพแห่งการเป็นนบีและการเป็นรอซูล พระองค์จะไม่ทรงให้อานัสอิบนุมาลิกและคนอื่นๆเนี่ย นะได้เห็น และพระองค์ก็ได้ทรงรักษาท่านจากการเปิดเอาเราะห์ ขณะที่อยู่ในวัยเด็กและก่อนการเป็นท่านนบีเนี่ยอันนี้ฮัซมินได้อธิบายไว้ ในซอฮีฮ์บุคอรีมุสลิมจาก จาบิดรายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ขนหิน เพื่อซ่อมแซมอัลกะบะห์ นะของพวกเขา นะ และท่านเนี่ยก็สวมผ้านุ่งอยู่ลุงของท่านที่ชื่อว่าอับบาสได้กล่าวแก่ท่านว่าโอ้ลูกชายของน้องชายของฉัน หากเจ้าได้แก้ผ้านุ่งของเจ้าเนี่ยมาเพื่อคล้องเอาไว้บนไหล่ นะของเจ้าเพื่อใช้รองหินเนี่ยจะไม่ดีหรือจาบิดก็กล่าวว่าและท่านนบีก็แก้ผ้านุ่งเอามาคล้องบนไหล่ของท่านและท่านก็ได้ก้มลงไป นะ หลังจากนั้น ก็ไม่มีใครได้เห็นท่านนบีเนี่ยได้ถอดแบบนี้อีกเลย 3จากมุสลิมซึ่งรับรายงานมาจากอาบิล อาลียะห์ อัลบารอได้กล่าวว่าอับดุลลอฮ์อิบนุอัสซอมิด ได้ตีที่ขาอ่อนของฉันและได้กล่าวว่า ฉันเนี่ยได้เคยถามท่าน อาบาซัร อาบีซัรนะ เขา ก็ได้ตีที่ขาอ่อนของฉันเหมือนกับที่ฉันเคยตีขาอ่อนของท่านนี่แหละ และเขาก็คืออาบาซัรรินเนี่ยอบูซัรรินก็ได้กล่าวว่า ความจริงฉันเนี่ยได้เคย นะได้เคยอะไร ได้เคยถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เหมือนกับท่านนี่แหละที่เคยถามเหมือนกับท่านที่เคยถามฉันเนี่ย และท่านก็ได้ตีขาอ่อนของฉันเหมือนกับที่ฉันเนี่ยตีขาอ่อนของท่าน และท่านรอซูลก็กล่าวว่า ศ็อลลิศอลาตะ นะ ละวักจิฮา นะบอกว่าไงจงละหมาดให้ตรงเวลานบีเนี่ยตีไปที่ขาอ่อนแล้วก็บอกว่า จงละหมาดให้ตรงเวลา และเขาก็ได้เล่าจนกระทั่งจบหะดีษอิบนุฮัซมินได้กล่าวว่า หากว่าขาอ่อนเป็นเอาเราะห์แล้วท่านรอซูลเนี่ยก็จะไม่ใช้มือเนี่ยตีนะเขาเรียกมือที่ประเสริฐนะ ตีเบาๆไปที่ขาอ่อนของอาบาซัรนะ อย่างแน่นอน และหากว่ามันเป็นเอาเราะห์ตามความเห็นของอาบาซัรแล้วเนี่ย เขาก็จะไม่ตีลงไปที่ขาอ่อนด้วยมือของเขานะก็คือพูด ถึงตัวของซอฮาบะห์ด้วย นะ ก็จะไม่ตีไปที่อับดุลลอฮ์บินซอมิด และอบูยะลาก็ทำเช่นเดียวกันคือเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ต่อกันมาเรื่อยๆนะ และเป็นไปได้สำหรับมุสลิมคนหนึ่งที่จะเอามือไปตี เขาเนี่ยไปตีลงไปที่ทวารเบาของคนหนึ่งบนผ้าหรือรอบๆนะ เขาบอกเป็นไปไม่ได้ที่มุสลิมคนหนึ่งเนี่ยจะเอามือไปตี นะลงตรงทวารเบาของคนหนึ่งบนผ้าหรือรอบๆทวารหนัก คนหนึ่งคนใดบนผ้า และตีร่างกายของหญิงที่แต่งงานกันได้ บนผ้าอย่างเด็ดขาด เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้น ถ้ามองว่ามันเป็นเอาเราะห์ 4หลังจากนั้นอิบนุฮัซมินได้กล่าวไว้ในสายรายงานของเขาโดยอ้างไปที่ยูเบส นะอิบนุฮุไวริส ว่าเขาเนี่ยยูเบสเนี่ยได้มองดูขาอ่อนของอบูบักรขณะที่เผยออกมา และกล่าวว่า อานัสบุตรของมาลิกได้มาหา นะ ได้มาหา กุสบุตรของ ฮัมมาส โดยเขาเนี่ยได้เปิดขาอ่อนทั้งสองของเขา นี่ก็คือหลักฐานที่มีการบันทึกเอาไว้ว่า มีเหตุการณ์ที่นบีเนี่ยเคยเปิดขาอ่อนแต่มันไม่ได้เกี่ยวกัน <laughs> ตอนที่นบีละหมาดนบีมันแบบปิดหมดแหละแต่พูดถึง นอกละหมาดแต่ผมก็บอกแล้วไงว่าเอาเราะละหมาดกับเอานอกละหมาดเอาเราะเดียวกัน คราวนี้มาดูกลุ่มที่บอกว่าเป็นเอาเราะบ้าง นะ บรรดาผู้ที่กล่าวว่า สะดือหัวเข่าเขาอ่อนเป็นเอาเราะเนี่ยได้อ้างหลักฐานหะดีษสองบทนี้ หนึ่งก็คือมุฮัมมัดบุตรของยะชินได้กล่าวว่า มารอรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลามะมัร ถ้ารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินผ่านมะมัร ฟะวะฟะคิดาฮู มักชูฟะตานี โดยที่ขาอ่อนทั้งสองของเขาเนี่ยเปิดอยู่ ฟะกอละแล้วก็นบีก็กล่าว กับมะมัดว่ายามะมัร นะ กิตติ แปลว่าอะไร จงปิด ให้ดึงลงมาปิดกิตติ ฟาคีไดกะให้ปิดขาอ่อนของท่าน ฟาอินนะ ฟาคีไดนี้เอารอตันเอารอตุน เพราะจริงๆแล้วขาอ่อนทั้งสองนั้นเป็นเอารอ บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดอัลฮากิม นะ และในหนังสืออัตตารีของ อิหม่ามบุคอรีด้วย แต่เป็นหะดีษมุอัลลักนะ อ่ะนี่ก็คือคำพูดที่พูดเลยนะว่า ขาอ่อนเป็นเอารอแต่เมื่อกี้ไม่ได้มีคำพูดอะไรคือเคยเห็นนบีเปิดมา แต่เนี่ยนบีพูดเลยว่าขาอ่อนเนี่ยเป็นอะไรเป็นเอารอ ต่อมา ยุรฮูด ได้กล่าวว่ามัรรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะอะลียุบุรดะฮ์ ฟะกอดินกะชะฟัต ฟะกีซัยยะ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เดินผ่านมาโดยที่ ฉันเนี่ย มีผ้าห่มอยู่ แล้วความจริงขาอ่อนของฉันก็ได้เปิดออกท่านนบีก็กล่าวว่าจงปิดขาอ่อนทั้งสองของเจ้าเพราะความจริงแล้ว ขาอ่อนนั้นเป็นเอาเราะห์ นี่คือหะดีษทั้งสองฝ่ายที่อ้างเป็นหลักฐาน และสำหรับเราในเรื่องนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกเอาทัศนะใดทัศนะหนึ่งจากสองทัศนะนั้น แต่ที่เหมาะสมยิ่งในเรื่องของศาสนาแล้วเนี่ย ผู้ละหมาดจะต้องปกปิดสิ่งที่อยู่ระหว่าง คำว่าระหว่างก็รวมไปด้วยนะ รวมสะดือด้วยรวมหัวเข่าด้วยอยู่ระหว่างสะดือและหัวเข่า เท่าที่สามารถจะทำได้ อัลบุคอรีได้กล่าวว่าหะดีษที่รายงานโดยท่านอานัสมี สายรายงานที่มั่นคงกว่าหะดีษที่รายงานโดย ยุรฮุดนั้น มีความรอบคอบกว่า กล่าวคือหะดีษที่รายงานโดยอานัส ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นมีสายรายงานที่ ถูกต้องนะ แต่ตรงเนี้ยเจ้าของหนังสือเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ สมควรอย่างยิ่งนะของผู้ละหมาดนี่ต้องปกปิดเอาเราะให้ดีที่สุดแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องผมก็บอกแล้วว่าจริงๆเราละหมาดเดี๋ยวเราก็ไม่ได้ปิดเฉพาะสะดือถึงหัวเข่าหรอกเราปิดหมดแหละพี่น้องเราก็ใส่โต๊ะใส่เสื้อผ้า นะให้มันสะดวกให้มันเรียบร้อยนะ แม้กระทั่งหมวกเนี่ยเอามาใส่ก็ดูเรียบร้อยนะครับ ต่อมาถึงเอาเราะห์ของ สตรีบ้างนะก็ทั้งหมดของร่างกายเป็นเอาเราะห์เลย จำเป็นต้องปกปิดยกเว้นใบหน้าแล้วก็ฝ่ามือทั้งสอง ผู้หญิงเนี่ยจำง่ายเนาะพี่น้อง ทั้งหมดของร่างกายยกเว้นใบหน้าและก็ฝ่ามือ นะดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์นูรอายะห์ที่31บอกว่าไง และพวกนางอย่าได้เปิดเผยความงาม นะของพวกนางนอกจากส่วนที่ให้เปิดเผยได้ ความว่า พวกนางอย่าได้เผยส่วนที่สวยงามออก นอกจากใบหน้าและฝ่ามือดังที่มีรายงานอย่างถูกต้องในเรื่องดังกล่าวของอับดุลลอฮ์ จากอิบนุอับบาสอิบนุอับบาสอิบนุอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรและก็ท่านหญิงอาอิชะห์ และจากท่านหญิงอาอิชะห์ได้รายงานว่าแท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลายักบาลุลลอฮุศอลาตะ ฮาอิดินอิลลาบิ คิมาริน อัลลอฮ์เนี่ยไม่ทรงรับการละหมาดของสตรีที่มีประจำเดือน แน่นอนนะคนละหมาดเนี่ยถ้ามีประจำเดือนเนี่ย อัลลอฮ์ไม่รับอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าห้ามละหมาดคนที่มีเลือดประจำเดือนแต่ตรงเนี้ย ที่บอกว่าฮาอีดินตรงนี้หมายถึงผู้หญิงที่มีรอบเดือนแปลว่าอะไร บรรลุศาสนภาวะแล้ว พี่น้องเห็นไหม ฮาอิดตรงเนี้ยไม่ได้แปลว่ามีรอบเดือนนะ แปลว่าผู้หญิงที่ มีรอบเดือนเป็นสิ่งบ่งบอกถึงการบรรลุศาสนภาวะ ผู้หญิงที่บรรลุศาสนภาวะแล้วเนี่ย อัลลอฮ์จะไม่รับ การละหมาดนอกจากต้องมีคีมาร์ มีผ้าคลุมศีรษะแปลว่าละหมาดใส่ตะละกง ใส่คลุมปกปิดเอาเราะห์ แต่ถ้ายังไม่มี ประจำเดือนยังเป็นเด็กอยู่เนี่ยยังพออนุโลมได้ อาจจะมีเปิดบ้างอะไรบ้างนะผมเปิดมาบ้างถุงเท้าไม่ได้ใส่บ้าง อัลลอฮ์รับแปลว่าได้บุญ แต่เมื่อใดที่บรรลุศาสนภาวะแล้วเป็นสาวแล้วจะมาละหมาดแบบเดิมแบบเด็กๆไม่ได้ คือพี่น้องครับเด็กที่เป็นมุมัยยิสเนี่ยอย่างลูกฉันเนี่ย6 ขวบ7 ขวบเนี่ย เขาละหมาดเนี่ย นะบางครั้ง นะ6 ขวบเนี่ยก็ยังไม่ได้ท่องรุกลครบ บางทีละหมาด บางทีไม่ได้อาบน้ำละหมาดบ้างอะไรบ้างฝึกไปก่อน นะและละหมาดของเขาก็ถือว่าได้บุญไปในฐานะของคนที่ทำความดี แต่พอเป็นผู้ใหญ่ปั๊บเงื่อนไขก็จะเข้าสู่ ต่ออะไรส่งเหมือนผู้ใหญ่หมดเลย ต้องมีน้ำละหมาด ต้องปกปิดเอาเราะห์ นะ แต่ช่วงที่ยังเป็นเด็กอยู่เนี่ย นะเป็นช่วงเด็กอยู่เนี่ยก็คือเป็นช่วงฝึกฝนนะครับ ทำให้เกิดความเคยชินนะ จากอุมมุ ซะลามะห์ รายงานว่านางเนี่ยได้ถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าสตรีเนี่ยจะละหมาดโดยสวมเสื้อผ้า แล้วก็มีผ้าคลุมศีรษะโดยไม่นุ่งผ้านุ่ง อีกจะได้ไหม มีเสื้อผ้ามีผ้าคลุมแล้ว ไม่มีผ้านุ่งได้ไหม อิซากานะ อัดดรอุซาบิกอน ยุกติยุ ซุฮูรกอดะไมฮานบีบอกว่า เมื่อเสื้อหรือชุดตรงนั้นน่ะนะ มันยาวลงมาปิด นะลงมาปิดหรือคุม เท้าทั้งสองของนางก็ย่อมใช้ได้ ถ้าเป็นชุดยาวเลยเป็นอาบายะสมมุติเป็นอาบายะนะ มีผ้าคลุมศีรษะละ และชุดนั้นนะมันยาวจนกระทั่งปิด เท้าทั้งสองเลยมันก็ไม่ต่างอะไรกับ ผ้านุ่งตะละกง ถูกไหม เพราะมันยาวลงมา แต่ไอชุดนั้นนะปรากฏว่ามันยาวแค่อะไร แค่ตะตุ่ม เพราะบ้านเราเนี่ยยาวมากไม่ได้นะ เดี๋ยวก็กวาดถนนมาเลยใช่ไหมแต่อาหรับเนี่ยเขาใส่ปิดเท้าหมดเลยนะลากพื้นหมดนะ คราวนี้ ไอชุดเราเนี่ย มันสุดอยู่แค่ตะตุ่ม คราวนี้ไปละหมาดเนี่ยเท้ามันก็ยังลอยอยู่เปิดอยู่ถามว่าใช้อันนั้นได้ไหมไม่ได้ต้องไปหาผ้านุ่งมาใส่ ผ้านุ่งตะละกงที่มันจะยาวๆกอมพื้นเลยนะฮะมาใส่ แล้วก็ยังมี หลักฐานถึง ผู้หญิงเนี่ยจะใส่เสื้อผ้ากี่ชิ้นนะแต่เวลาหมดแล้วพี่น้อง อันนี้คือพวกเราก็รู้พื้นฐานมาหมดแหละถูกไหมครับว่าเวลาเราละหมาดเราต้องปิดแต่ เราอาจจะไม่ได้เรียนรู้ถึงขั้นไปดูถึงหลักฐานว่ามันมีคำถามมีหลักฐานมายังไงนะอันนี้ฉันก็เอาหลักฐานมาให้ดูว่าเนี่ย ชุดเดียวใส่ได้ไหมอ้าวได้นบีบอกได้ถ้ามันปิดลงมาที่เท้ายาวเลยนะอันนี้ตัวอย่างอันหนึ่งแสดงว่า ผู้หญิงเนี่ยนะครับก็ต้องแต่งกายนะให้มิดชิดให้เรียบร้อยต้องระวังด้วยนะเรื่องละหมาดต้องสำคัญนะระวังไม่ใช่ ดูแล้ว บางทียังเปิดยังเห็นอยู่เลยแล้วก็แหมกลัวว่าละหมาดจะสูญเปล่าเพราะอะไรล่ะพี่น้องเพราะมันเป็นเงื่อนไขเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับวันนี้ก็ฝากเตือนๆกันด้วยนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม